ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
โอเคนะผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาโซโล่ดันพระกันนะครับซึ่งใครหลายๆคนนะครับผมนะฮะรู้อยู่แล้วว่าทางด้านของดันพระเนี่ยมันเป็นดันที่ยากที่สุดในปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะคือน้อยคนที่จะลงผ่านมากๆเลยถ้าใครที่จะโซโล่นะครับผมนะฮะแต่เราจำลองในภาพเหตุการณ์ที่เราไม่มีเพื่อนนะครับผมนะเราเป็นสายโซโล่เนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะใช้อะไรในการลงดันบ้างนะครับผมนะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมนะฮะถือว่าเป็น trick และก็เป็นทฤษฎีนะครับผมนะฮะในภาคปฏิบัติละกันนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าพี่นั้นจะเอาชนะดันพระได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะในฉบับแบบโซโล่นั่นเองนะครับผมนะฮะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมนะทุกวันนี้มันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโปรนะครับผมนะฮะที่ใช้ในการแบกดันต่างๆนะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมนะฮะที่จะบอกว่าเฮ้ยพี่แบกดันผมหน่อยสิแบกดันพระผมหน่อยสิอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ถ้าใครมีเพื่อนก็แนะนำให้เพื่อนเป็นคนแบกให้ดีกว่านะครับผมนะฮะและสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนนะครับผมนะฮะก็สามารถเรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าพี่จะใช้อะไรบ้างในการลงดันนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเราต้องเล่นเป็นทางด้านของสายดาบนะครับผมนะฮะถ้าเป็นสายผลเนี่ยคืออาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่2499ใช่ไหมครับผมนะฮะเป็นทางด้านของสายดาบละกันนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับดาบที่ใช้เนี่ยนะครับผมนะฮะส่วนตัวณตอนนี้เลยนะครับผมนะฮะควรที่จะเป็นดาบโคสดูเอลคาตนะนะครับผมนะฮะหรือว่า2ดาบโอเด้งนั่นเองนะครับผมนะฮะจะตีบวกหรือไม่ตีบวกก็ได้นะครับผมนะฮะก็ขอให้เป็นดาบเล่มนี้ละกันนะครับในกรณีที่มันไม่มี2ดาบล่ะนะครับผมนะฮะจะใช้ดาบเล่มไหนดีส่วนตัวพี่เนี่ยครับผมนะฮะแนะนำเป็นทางด้านของเคียวก็ได้นะครับผมนะฮะถ้าไม่มีเคียวก็3ดาบนะครับผมนะฮะถ้าไม่มีจริงๆเลยนะครับผมนะฮะดาบเล่มไหนก็ได้นะครับผมนะฮะแต่ว่าความช้าความอะไรนะครับผมนะฮะก็จะช้าขึ้นไปอีกนะครับผมนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้ทางด้านของ Curse Duel ละกันนะครับผมนะฮะพร้อมกับทางด้านของหมัดเนี่ยคือไม่จำเป็นนะครับผมนะหมัดอะไรก็ได้แต่เผ่าที่ใช้เนี่ยขอเป็นทางด้านของเผ่ามนุษย์ละกันนะครับผมนะฮะก็เสี่ยงเรื่องของการตกน้ำด้วยนะครับผมนะฮะส่วนทางด้านของไอเทมในการสวมใส่นะครับผมนะฮะพี่ใช้เป็นทางด้านของพวงมาลัยละกันนะครับผมนะฮะเพิ่มการ regen เลือด 10% นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เผื่อแบบว่าเราใกล้จะตายเราจะได้พักรีเลือดได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตใช้พระตื่นเลยละกันนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ตรงไหนว่าลาวาตรงนี้นะครับ จะตายนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับผมนะฮะไปประจำที่ก่อนละกันนะครับผู้ชมฮะเดี๋ยวด้วยครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะมาติดม้าตายตรงนี้นะครับผมนะฮะไม่แน่ใจว่า มันเป็นสีอะไรกันแน่นะครับผมนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันผิดผิดถูกถูกไงก็คือไม่ค่อยได้กลับมาโลก2นะครับผมนะฮะสีมันเขียวแดงเขียวแดงอะไรแดงแดงเขียวเขียวหรือเปล่านะครับผมนะนี่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะก็อาจจะเดาๆไปก่อนครับโอเคกว่าจะได้นะครับผมนะฮะแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินนะครับผมนะฮะแม่งให้กูใช้เวลาตะกี้โคตรเปลืองเลยฮะโอเคหลังจากขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะขออนุญาตซื้อดันหน่อยละกันนะครับผมนะฮะก็เป็นดันขั้นสูงเลยนะครับผมนะฮะไม่ใช่ขั้นสูงเดขั้นธรรมดาใช่ไหมลืมไม่ได้ลงนานนะครับผมนะฮะก็เป็นดันปกตินั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ไล่ไปอันสุดท้ายสุดนะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เป็นนี่ไงบุดดานะครับผมนะฮะขออนุญาตซื้อเลยละกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนผลตัวเองเป็นผลพระนะครับผมนะฮะในฉบับที่ตื่นแล้วยังนะครับเอายังด้วยนะครับผมนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะไม่ตื่นช่างมันนะครับไม่มีผลอะไรกับรูปเกมอยู่แล้วนะครับผมนะขออนุญาตกดชิปไปเลยละกันนะครับผมนะเดี๋ยวดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะฮะไม่รู้จะรอดกลับมาหรือเปล่าโอเคแต่เข้ามาในเกมนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็ทำการฟาดฟันกับศัตรูแล้วนะครับผมนะฮะไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมนะฮะก็ภาวนาให้มันรอดกลับไปนะครับผมนะฮะไม่อยากจะตุยแล้วก็เสียฟอร์มอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะฮะก็ภาวนาอย่างนั้นละกันคุณผู้ชมโอเคฮะตอนนี้ก็ไม่หวั่นไม่กลัวนะครับผมนะฮะยิ่งตอนนี้รู้สึกว่าเรามีเผ่า V4 ด้วยนะครับผมนะเราจะ ชิลมากๆเลยนะครับผมนะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมนะสำหรับการที่เรามีเผ่า V4 นะครับเฮ้ยอย่า แม่งเฮ้ยจะพากูลงน้ำอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าชิลมากๆนะครับผมนะฮะเพราะว่าเรามีการ regen เลือดตั้ง 10% เลยนะครับแถมเราเนี่ยเป็นทางด้านของเผ่าเงือกเป็นเผ่าที่เอาค่อนข้างที่จะถึกมากๆเลยนะครับผมนะก็เป็นเผ่าที่เหมาะกับการ PvP นะครับผมนะฮะแต่เอาจริงๆแล้วถ้าแนะนำจริงๆเนี่ยนะครับผมนะฮะเผ่าที่ใช้ในการลงดันนะครับผมนะพี่แนะนำเป็นทางด้านของเผ่ามนุษย์มากกว่านะครับผมนะเพราะว่ามันสะสม damage ได้นะครับผมนะ stack damage อย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับผู้ชมโอเคฮะตอนนี้ขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมฮะ ประมาณนี้ครับฟาดฟันไปรัวๆฮะมาดิ โอเคตอนนี้รู้สึกว่าชิลมากเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเลือดเราไม่ลดเลยนะฮะ เราเลือกของมาดีนั่นเองนะครับ เราลดทอน damage ไปนิดนึงนะครับผมนะแต่ว่าเราได้การ regen เลือดเข้ามานะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะ นำแล้วก็จำไปใช้นะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นสายโซโล่แล้วก็ลงดันนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคตอนนี้เราก็ผ่านพ้นมาที่ด่านที่2นะครับผมนะแล้วก็จะไปกำลังที่ด่านที่3แล้วนะครับผมนะก็ว่ายน้ำตุ้มป่องตุ้มป่องไปก่อนนะครับ ถามว่านะครับผมนะฮะพระตื่นใช้ได้ไหมนะครับผมนะฮะใช้ได้นะครับผมนะแต่ว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวมากกว่านะครับผมนะใครที่ชอบพระตื่นในการลงดันก็อันนี้แล้วแต่นะครับผมนะแต่อยากจะบอกว่าทางด้านของพระที่ยังไม่ตื่นเนี่ยก็สามารถที่จะลงได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การลงดันในครั้งนี้เนี่ยพี่จะจำลองในเหตุการณ์ที่พี่ยังไม่มีเผ่าตื่นด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าถ้าไม่มีเผ่าตื่นแล้วก็เป็นพระที่ยังไม่ตื่นเนี่ยเราสามารถที่จะลงดันได้หรือเปล่านะครับผมนะเพียงแค่ว่าเราอาจจะเสียเวลามากขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะยังไงเราก็ผ่านแน่นอนนะครับผมนะเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของเวลานะครับคือมีเวลาตั้ง10 นาทีนะครับรู้สึกว่าจะเจ็บไม่เบาเลยนะครับผมนะฮะขออนุญาตใช้ skill หน่อยละกันนะครับผมนะโอ้โหนะครับ เอาว่าค่อยๆตีไปนะครับผมนะฮะอย่าเข้าใกล้มากจนเกินไปเพราะว่า damage แม่งแรงจัดเลยนะคุณผู้ชมฮะโอเคตอนนี้เราก็พยายามหาเหลี่ยมนะครับพยายามหาเหลี่ยมในการฟาดฟันอยู่ครับมี skill ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับผมนะฮะไปต่อกันที่นะครับผมนะฮะไม่ใช่กูกลับไปทางผิด <laughs> ทางผิดฮัลโหลโอ้ยด่านนู้นสิโอเคตอนนี้เราก็มาถึงเกาะที่3กันแล้วนะครับผมนะฮะกำลังจะไปเกาะที่4กันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมนะฮะโอเคฮะตอนนี้เราก็ฟาดฟันแบบโหดร้ายไปก่อนเลยนะครับผมนะฮะระวังมันจะระเบิดด้วยนั่นไงว่าแล้วนะครับผมนะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเลือดเรามีน้อยนะฮะ นี่ไงฮะ พอมันใช้ skill แล้วเราค่อยๆเข้าไปฟันนะครับผมนะฮะเฮ้ยนี่ไงเหลี่ยมเหลี่ยมจัดเลยนะมึงเนี่ยฮัลโหลพยายามใช้ skill ปัดปาดต่อๆไปก่อนนะครับผมนะฮะอย่าให้มันเข้าใกล้เราได้นะครับโอเคตอนนี้ก็เคลียร์มอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเฮ้ยมีการแปลงร่างขึ้นมาฝั่งนู้นว่ะน่าจะอีกตัวหรือเปล่า เฮ้ย หลอกล่อหลอกล่อนี่เป็นไง นี่คือ step นะครับผมนะฮะพยายามหลอกล่อนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมนะฮะพยายามเพราะว่า cooldown เนี่ยถ้านับไปจริงๆแล้วมันจะประมาณ7วินะครับผมนะฮะต่อ1ตัวต่อ1 skill นะครับผมนะฮะถ้าเป็น skill ของพวกมอนเนี่ยประมาณ7วินะครับผมนะฮะนับในใจเลยก็คือว่า พออยู่เข้าใกล้มันมันก็จะระเบิดประมาณนี้ครับเป็น trick น้อยๆแล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ อยากจะสนใจในการลงดันคนเดียวนั่นไงกูว่าแล้วไงนะครับผมนะพูดเยอะไปหน่อยนะคุณผู้ชม ก็พยายามที่จะฟาดฟันนะครับผมนะครับเราก็ไม่อยากจะเข้าใกล้เกินจุดเกินไปอะไรประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับผมนะพอฟันให้พบประมาณ5วิเนี่ยนับในใจเลยนะครับผมนะแล้วก็ถอยออกมาได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมนะตายไปที่เรียบร้อยนะครับอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับน่าจะอยู่ฝั่งนี้นั่นไงว่าแล้วนะครับโอเคก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการลงดันนะครับผมนะฮะโอ้ยังไงกูว่าแล้วกูยังโดนเลย <laughs> ถ้าเป็นเผ่าอื่นเนี่ยนะครับผมนะพี่มองว่ามันจะไม่ไหวเอานะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราตอนนี้คือเหลือเวลาตั้ง7นาทีนะครับผมนะฮะน่าจะมีเวลาในการทำ damage พอสมควรเลยนะครับก็ภาวนาว่าอย่าตายก็แล้วกันนะครับผมนะฮะถ้าจะตายจริงๆก็อาจจะ save เลือดนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะมาพร้อมครับผมนะฮะ ลองดูครับ เข้าไปบุกแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมนะน้องๆ โอเคพยายามใช้ skill เบาๆเบาๆโอ้โหโดนไปก็เจ็บๆอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบธรรมดาเลยนะฮะ นี่ฮะปาดทีโอ้โหโอ้โห พระเจ้ามาแล้วพ่อคุณเอ้ย พ่อคุณเอ้ยมาแล้วแม่เจ้าโว้ย โอ้โห โอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงอะเนี่ย โอ้โหจะตายคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าด้วยความที่แบบเรามีกีตาร์บุ๊กนะครับผมนะสามารถฮิวได้นะฮะ แล้วถ้าใครไม่มีกีตาร์บุ๊กเนี่ยพี่บอกเลยว่าเจ็บปวดเหมือนกันนะครับผมนะฮะอันนี้ขนาดพี่มีการ regen เลือดตั้ง 10% นะครับผมนะฮะยังไม่ค่อยจะไหวสักเท่าไหร่เลยนะฮะ แล้วอย่างหนึ่งคือเรามีเป้าหมายเดียวคือมอนเท่ากับลุมเลยนะครับ โอ้โห ปาดเข้าไปก่อนนะฮะ คือตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยไหวยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม พยายามทำ damage ห่างๆแบบนี้นะครับ อันนี้ขนาดไม่มีเผานะฮะ พยายามต่อ skill ไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆกินขอบข้างมันนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปบวกรอยตรงนะครับ เก็บ skill ไว้นะครับผมนะฮะเผื่อกันตายด้วยนะครับผู้ชม โอ้โหโคตรตื่นเต้นเลยฮะ ภาวนาว่าอย่าตายก็พอนะครับ โอเคเรากินลูกน้องไปเกือบหมดแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวนะครับ โอเคค่อยๆนะครับดีที่เรามีการ regen เลือดที่เร็วขึ้นนะครับผมนะฮะเราก็เลยเข้าทำการ บวกต่อเนื่องได้เลยนะครับ ไม่งั้นมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมนะฮะ โอ้ลูกสมุนไม่หมดสักทีว่ะ โอ้ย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 พอเรากด skill แล้วนะครับผมนะฮะพยายามเข้าไปบวกเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสีย skill ฟรีนะครับ โอ้โหเหลือตั้ง5นาทีครับ พยายามอย่าอยู่เฉยนะครับ งั้นอย่าตกเป็นเป้านิ่งนะฮะโอเคพยายามต่อ skill แล้วปาด skill ไปเรื่อยๆนะครับโอ้ โอ้โหโอ้โห โคตรแรงนะฮะ ไปครับ ไป skill ตายไปแล้วหนึ่งครับผมนะน่าจะเหลือแต่บอสแล้วหรือเปล่านะครับ ภาวนาอย่า ulti เยอะอย่า ulti เยอะ ครึ่งหลอดไม่โดนว่ะ เสียวเหมือนกันนะครับผมนะฮะพยายามทำ damage ไกลๆเอาอีกแล้วมึง cooldown เป็นปะเนี่ยฮัลโหล โอ้ยเจ็บเหมือนกันนะครับ พยายามอย่าเข้าใกล้มันเยอะนะครับผมนะฮะโอ้โห skill มึงเกินไปหรือเปล่า cooldown มึงเป็น <laughs> มึงมี skill เดียวแล้วก็แบบโอ้โหเกินนะครับผมนะฮะ คือตอนนี้คือเลือดแบบอุ้ยเอาอีกแล้ว skill ต้องโอ้โห ทรมานเหมือนกันนะครับเนี่ยน้องๆโอ้โหเลือดเหลือ 7,000 ครับน้องๆ เอาวะจะไหวไม่ไหววะ โอ้โหสู้ไปก็แบบ เหมือนจะแบบ ทำ damage แบบอุ้ยเอาอีกแล้ว อ๋อ โอ้โหเกือบไปนะครับผมนะฮะเกือบไม่รอดนะฮะ โอ้โหเลือดเหลือ 4,000 นะครับผมนะขออนุญาตพักยาวนิดนึงครับ ขอสัก 7,000 แล้วค่อยกลับไปบวกนะฮะ เพราะว่าเหมือนจะไม่ไหวนะครับคุณผู้ชม ปาดเข้าไปเบาๆก่อนนะครับ ทำ damage เรื่อยๆนะครับ อย่าให้เขาใช้ skill โดนเรา เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหวนะฮะ โอเคตอนนี้ใกล้รอดแล้วนะครับ เหลือ3นาทีนะฮะ โอ้โห skill คือแบบ โคตรรุนแรงอ่ะแล้วแม่ง cooldown แบบถี่จัดเลยอ่ะ ตายดิตายสักทีดิ ตายดิครับโอเคนะครับผมนะฮะในที่สุดก็รอดนะครับผมนะฮะโอ้โห เป็นคลิปที่เอาจริงคือลุ้นทุกตลอดนะครับผมนะฮะเงินม่วงเนี่ยเราได้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะก็คือ 1,000 นะครับผมนะฮะไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลยนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่เดิมก่อนนะครับโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้ผมนะสำหรับการลงดันพระหรือว่าโซโล่ดันพระนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเป็นดันที่ยากที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับผมนะฮะแต่ก็สามารถที่จะโซโล่ผ่านได้นั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ก็สามารถที่จะโซโล่ผ่านได้นั่นเองนะครับผมนะฮะในเวอร์ชันนี้นะผมนะฮะก็คือเวอร์ชันที่พระไม่ตื่นด้วยนะครับผมนะแถมไม่มีเผ่าด้วยนะครับผมนะก็เป็นเวอร์ชันที่ฉบับแบบจนๆเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็สามารถที่จะลงผ่านได้นั่นเองนะครับผมนะเพียงแค่ใช้ตาม step พี่เลยนะครับผมนะฮะหมัดอะไรก็ได้นะครับผมนะฮะผลพระจะตื่นไม่ตื่นก็ได้นะครับผมนะฮะรวมไปถึงทางด้านของ Curse Duel คาตานะจะเป็นดาบอะไรก็ได้นะครับผมนะเพียงแค่เรามีทางด้านของกีตาร์ book หรือไม่มีก็ได้นะครับผมนะเพียงแค่เรารู้จังหวะเข้าจังหวะออกนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางด้านของพวงมาลัยนะครับผมนะฮะก็คือควรที่จะมีครับเพราะว่ามันเป็นการ regen เลือดที่ค่อนข้างที่จะไวพอควรเลยนะครับผมนะฮะเรื่องที่สำคัญนะครับผมนะฮะที่ขาดไม่ได้ก็คือทางด้านของเผ่าเงือกนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ว่าเป็นในฉบับที่ไม่ตื่นก็ได้นะครับผมนะฮะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้พี่ลงดันอะไรด้วยผลอะไรนะครับผมนะฮะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.